จะเป็นยังไงจะหากได้กลายเป็นเฟื่อนกับคุณตำรวจที่มีจิตสัมผัสถึงอาชญากรแบบสูงสุดเลย เขาคนนี้คือนักต้มตุ๋นมือฉมังที่เพิ่งจัดการภารกิจเสร็จไปเมื่อไม่นาน และคนที่โผล่มานั้นก็คือลูกพี่ของเขานั่นเอง ซึ่งงานในครั้งนี้ก็คือตำรวจสาวสวย ผู้ที่คอยสร้างปัญหาให้เราอยู่เรื่อยๆ นายคงรู้สินะว่าถ้าพลาดจะเกิดอะไรขึ้นนะและด้วยเหตุนั้นทำให้เขาจำใจที่ต้องเดินทางมาที่สถานีตำรวจนายที่อยู่ตรงนั้นน่ะฉันได้กลิ่นของอาชญากรออกมาจากนายนะรู้ไหมเฮ้อหน้าไม่คุ้นเลยฮะหรือจำผิดคนกันนะพอดีว่าผมทำของหายนะครับ และที่เพราะแบบนั้นตัวของเธอก็เลยพาเขาเข้ามาแจ้งความ และในจังหวะนั้นเองก็ได้เวลาทำตามแผนที่วางไว้ คุณเนี่ยครับเป็นคนที่สวยมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือการพูดตรงๆออกไปเลยรู้แหละว่าเป็นวิธีที่หน้าด้านไปหน่อย แถมผลตอบรับที่ได้ก็ออกมาแบบตามธรรมชาติทำแบบนั้นต้องลุกเข้าใส่เรื่อยๆ นายนะมีแผนอะไรกันแน่คือว่าผมแค่ตกหลุมรักคุณตั้งแต่วันแรกเลยนะครับแบบคล้ายๆรักแรกพบอะไรแบบนี้ และนั่นก็ทำให้ในวันต่อมาตัวของเขานั้นได้นัดมากินข้าวกับเธอ และเมื่อมาถึงร้านอาหาร ตัวของเธอนั้นก็มาพร้อมกับทะเบียนสมรสนี่คืออะไรก็นายบอกว่าฉันเป็นรักแรกพบของนายไง มังงะเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Sagishi to Keisatsukan no Rennai Kyori